เนื่องจากที่นี่นะครับ เป็นการปกครองแบบ รัฐพุทธ นะสร้าง ระบบระบอบการปกครองใหม่ นะ ผมได้ออกแบบประเทศไทยใหม่ ได้คิดค้นวิธี ที่จะ มีระบบระบอบของประเทศไทยเอง เราไม่ต้องไปยืม ฝรั่งฝรั่ง อีกแล้วนะฮะซึ่งทุกวันนี้รัฐธรรมนูญเราก็ไปหยิบยืมของ ฝรั่งมาทั้งนั้นเลยนะครับ เอามาใช้แล้วเราก็ใช้กันแบบ มั่วกันหมดเลยนะครับ จำเป็นที่จะต้องมีระบบระบอบการปกครองของประเทศไทยเอง เนื่องจากเราเป็นประเทศพุทธนะครับ ก็ต้องใช้การปกครองแนวทาง ของพระพุทธเจ้าแนะนำไว้สามแนวทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย โลกทั้งใบนี้ใช้อยู่สองอันเท่านั้นเองคือ อัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตย อัตตาธิปไตยก็คือเผด็จการนั่นเอง ตัวกูของกูพรรคกูเงินกูลงทุนแล้วประเทศก็ต้องเป็นของกูแล้วเป็นตระกูลของกู ซึ่งประเทศไทยทำกันอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ส่วนโลกาธิปไตยนั้นก็เป็นของนายทุนนายทุนก็ให้เงินสนับสนุนทุกพรรค เวลาพรรคไหนได้เป็นรัฐบาลก็จะต้อง มาเอื้ออำนวยนะให้กับนายทุนนั่นเองเพราะฉะนั้น ประเทศไทยเลยจะเป็นการปกครองโดยใช้ money politics นั่นหมายว่า ใช้เงิน นะ ทำการเมือง ไม่ได้มาปกครองประเทศด้วยหลักประชาธิปไตย แต่เป็นหลักของโลกาธิปไตยนั่นเอง ซึ่งพระพุทธเจ้าแนะนำการปกครองไว้สามแนวทางคือ อัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย อัตตาธิปไตยเรียกง่ายๆก็คือเผด็จการ โลกาธิปไตยเรียกง่ายๆก็คือนายทุน ประเทศไทยอยู่สองแบบนี้ ผสมกันอยู่ นะทั้งอัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยนะ บางครั้งก็อัตตาธิปไตยล้วนๆบางครั้งก็โลกาธิปไตยบางครั้งก็ผสมกัน ผสมพันธุ์กันเองบนผลประโยชน์ต่อรองด้วยสัดส่วนที่เขาจะตกลงกัน นั่นคือการทำการเมืองเป็น money politics เป็นการเมืองการเงิน ไม่ใช่การเมืองเพื่อประชาชนการเมืองเพื่อการเงินของหมู่กลุ่มคณะพรรค ประเทศไทยเป็นแบบนี้อยู่แล้วดังนั้น ทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าแนะนำคือธรรมาธิปไตยยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ ผมจึงได้ออกแบบระบบระบอบการปกครองประเทศไทยใหม่ เป็นระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเองเราไม่ใช้ ระบอบประชาธิปไตย ที่ทุกวันที่ทุกโลกใช้อยู่เพราะมันใช้อยู่สองแนวทางนั่นเองคืออัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตย แต่ธรรมาธิปไตยยังไม่ได้ใช้ นะฮะผมจึงได้ออกแบบ ระบอบปกครองใหม่ เรียกว่าธรรมาธิปไตยนั่นเองหรือ ประชาธิปไตยชั้นสูง คือประชาธิปไตยเดิมเนี่ยที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นประชาธิปไตยชั้นล่าง นะ ที่อยู่ภายใต้ทุนนิยมเป็นประชาธิปไตยชั้นล่างที่ทั่วโลกใช้กันอยู่เนี่ยคือประชาธิปไตยชั้นล่างนะครับ เพราะอยู่ภายใต้ทุนนิยม ถ้าทุนนิยมมีหน้าที่สร้างสองอย่างคือคนรวยผูกขาดกับคนจนเป็นทาสผูกขาด แล้วทุกวันนี้คนไทยส่วนมากก็เป็นทาสผูกขาด เป็นทั้งโลกอ่ะเป็นทั้งประเทศทั้งโลกเลยประชาชนส่วนมากเป็นทาสผูกขาดอยู่อยู่ภายใต้ทุนนิยม แต่ที่นี่จะมาสร้างระบบการค้าใหม่ระบบการปกครองใหม่ นะแต่มันจะต้องเกิดที่ระบบปกครองก่อน ก็คือต้องสร้างระบบปกครองก่อนก็คือระบอบธรรมาธิปไตยเกิดให้เกิดขึ้น แล้วมันจะไปสร้าง ทุนใหม่เกิดขึ้นมาแทนทุนนิยมนั่นเองนะ คือต้องไปที่อำนาจสูงสุดก่อนคืออำนาจของการเมืองนั่นเองก็คือต้องสร้าง ระบอบประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นเป็นธรรมาธิปไตยนะครับ เสร็จแล้วมันจึงจะไปทำให้ระบบการค้านะเป็นการค้าแบบ แบบ ทุนพอเพียงเชิงรุกเสถียร เป็นการค้าใหม่เป็นระบบใหม่ที่มาแทนทุนนิยมนั่นเองซึ่งที่นี่ออกแบบไว้ให้แล้ว เรียกว่าทุนสมมาตรหรือระบบการค้าพอเพียงจิตซึมหรือพอเพียงเชิงรุกเสถียรนั่นเอง นะเป็นของประเทศไทยเองทั้งระบบการค้าทั้งระบบการปกครอง ก็เราก็ใช้ธรรมาธิปไตยซึ่งพระพุทธเจ้าแนะนำทางสายกลางไว้แล้ว เราจะนำการปกครองแนวทางสายกลางคือธรรมาธิปไตยมาเป็นระบบระบอบการปกครองใหม่ ซึ่งผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผู้ที่จะออกแบบ ระบอบธรรมาธิปไตยได้ก็จะต้องรู้ความลับในการสร้างระบอบ นะเพราะฉะนั้นที่นี่รู้ความลับเพราะผมเป็นโสดาบันธิปไตยหมายว่าเป็นผู้ที่ รู้ในการใช้อำนาจธิปไตยอย่างโสดาบัน นะแล้วก็ ไม่รู้คนเดียว ต้องการที่ให้ประชาชนทั้งประเทศรู้แล้วเป็นด้วยแล้วมันเป็นได้ไม่ยาก แล้วทุกคนควรจะเป็น ควรจะเป็นนะฮะ เราจึงจะเป็นประชาชนคนไทยที่เป็นคนไทยตัวจริงนั่นเอง เพราะเราเป็นประเทศพุทธเพราะนั้น ชาวพุทธก็จะต้องเป็นโสดาบันธิปไตยเพื่อจะใช้ธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้าปกครองทางสายกลางนั่นเอง จึงจะเป็นประเทศไทยตัวจริง ดังนั้นระบบระบอบการปกครองของประเทศไทยที่แท้จริงนั้นต้องใช้ธรรมาธิปไตยนั่นเอง นะผมจึงได้ออกแบบระบบระบอบการปกครองใหม่ให้กับประเทศไทยไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างดีและสวยงาม นะครับแต่ทีนี้ คนออกแบบเป็นชาวบ้านธรรมดาผมเป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นคนแรงงาน นะ อ่า มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกา นำไปเทียบได้เลยมาตรฐานสูงกว่า ก็เรียกว่าคนไทยหรือประเทศไทยจะได้ระบบระบอบการปกครองที่ ดีกว่าของโลกที่เขาใช้กันอยู่เนี่ยดีกว่าของยุโรปดีกว่าของอเมริกานะครับ ดีกว่าทุกระบบระบอบในโลกนี้เลย เพราะนี่คือ การแนะนำของพระพุทธเจ้าให้ใช้ทางสายกลางเมื่อเราไปเอาทางสายกลางมา วางให้เป็นระบบระบอบการปกครองก็จะได้ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองเป็นประชาธิปไตยเต็มใบและชั้นสูงด้วย ชั้นสูงคือประชาชนเนี่ยปกครองตนเองเลย ไม่ต้องมีใครมาปกครองท่านอีกแล้วดังนั้นก็จะไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมืองไม่มีเกมการเมืองประเทศไทยที่เล่นกันบ้าๆบอๆอยู่ทุกวันเนี่ย เล่นกันแสนเบื่อหน้าเอือมระอา นะเพราะฉะนั้นประชาชนชาวไทยต้องดีใจแล้วล่ะ และต้องมาสนับสนุน และยกระดับประเทศให้ใช้การปกครองแนวทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ นะดังนั้นการเริ่มก่อร่างสร้างระบบระบอบการปกครองใหม่ ก็เหมือนกับที่นี่กำลังก่อร่างสร้างโบสถ์ใหม่นั่นเองนะกำลังก่อร่างสร้างนะฮะเพราะนั้น เราก็มาร่วมสร้างด้วยกันไปกับโบสถ์นี้เลยนะงานผมก็เป็นงานก่อร่างสร้างระบบระบอบการปกครอง ทางสายพุทธเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มาร่วมกันก่อร่างสร้างนะครับ นี่การร่วมกันก็ต้องขอความร่วมมือไปยัง โรงเรียนไปยังอบตไปยังตำบล เพราะงานผมเป็นงานภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็ต้องใช้ ความเป็นท้องถิ่น ผมยกระดับท้องถิ่น ให้กลายเป็นระดับชาติ เราไม่ใช้การปกครองระดับชาติแล้วการการเมืองระดับชาติคือการเลือกตั้งมันมีสองระดับ ระดับชาติก็คือพวกพรรคการเมืองทั้งหลายส่วนระดับท้องถิ่นก็เป็นอบตนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ เราคุ้นเคยอย่างนี้อยู่แล้วนะก็ขอแจ้งให้ทราบว่าผมจะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยแหละครับหมู่บ้านตำบลนี่แหละครับ เป็นระดับชาติ และที่เป็นระดับชาติคือพวกพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยนะไม่มีอีกต่อไปจบยุคจบยุคกันเลยไม่มีการกลายเป็นท้องถิ่นเจริญยิ่งใหญ่กลายเป็นผู้ที่คุมประเทศเอง อ่าเป็นแบบนั้น ต่อไปท้องถิ่นจะยิ่งใหญ่เพราะอะไรเพราะท้องถิ่นมีทุกๆพื้นที่ทุกๆตารางของประเทศไทยเนี่ย นะหน่วยย่อยที่สุด องค์กรที่ต่ำสุด มีอยู่เต็มประเทศอ่ะเหมือนเป็นตาข่าย ทีอ่ะ ตาข่ายที่มันทีมันคุมไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้น มันสามารถเปลี่ยน เก็บกวาดได้หมด ระดับชาติไม่ได้กิน คือ คือคนท้องถิ่นอ่ะ เหนียวแน่นกว่า นะคนท้องถิ่นก็จะประกาศตัวประกาศตนเป็น องค์การตำบลมหาอำนาจนะครับคือหมายว่าแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านมารวมตัวกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจ เมื่อจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจแล้ว นั่นแหละคือกลไกรัฐ อันที่สองของประชาชนคือกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งก็คือพวก กินเงินเดือนของประเทศของของประเทศอยู่ขณะนี้ก็ได้แก่กองทัพไทยนะฮะ แล้วก็ข้าราชการแล้วก็องค์กรอิสระอันเนี้ยกินเงินเดือนของประเทศอยู่เรียกว่ากลไกรัฐประเภทที่หนึ่งที่พรรคการเมืองเวลาเข้ามาแล้วเขาใช้บริการเหล่านี้ใช้บริการกองทัพใช้บริการข้าราชการใช้บริการคนไอองค์กรอิสระ เป็นอย่างนี้ถึงแม้จะชื่อองค์กรอิสระนะก็ รัฐบาลสามารถฟอร์สได้เวลามีเรื่องจำเป็นที่จะฟอร์สเพื่อรัฐบาลอยู่รอด มันจึงมีการตัดสินพิลึกพิลั่นแปลกๆท่านรู้เรื่ององค์กรอิสระมันแปลกๆจริงๆแล้วเขาไม่มีกันหรอกองค์กรอิสระ นะตามหลักวิชาไม่มี เพราะ ถ้ามีองค์กรอิสระแสดงคุณคุณยังไม่เข้มแข็งคุณยังทำประชาธิปไตยไม่เป็น ทำไม่สำเร็จนั่นคือประเทศไทยเราก็เป็นเช่นนั้นเราจะสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จเลย เราเป็นประเทศที่ค้างอยู่ ยังสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จค้างอยู่นะฮะ ค้างมานานถึงเก้าสิบปี ไอ้การค้างนี่แหละมันทำให้อยู่ใน โซนหรือในเขตแดนหรืออยู่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเผด็จการนั่นเองเราจึงเป็นเป็นประเทศเผด็จการกันมายาวนานถึงเก้าสิบปี โดยหลอกประชาชนว่าเขียนในรัฐธรรมนูญว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเลยครับ <laughs> เป็นการเขียนหลอกเอาไว้เพราะฉะนั้น ชาวไทยทั้งหลายก็จะต้อง ตื่นแล้วล่ะไม่ใช้กลไกรัฐเดิมแล้วเพราะมันทำให้ กลไกรัฐและโครงสร้างของรัฐประเทศไทยเนี่ยมันผิดเพี้ยน ทุกวันเนี่ย เราเลือกตั้งไป ก็เปล่าประโยชน์เลือกคนดีเข้าไปก็เปล่าประโยชน์ เลือกคนเก่งเข้าไปก็เปล่าประโยชน์เพราะเลือกเข้าไปแล้วไปเจอกลไกรัฐ ซึ่งมันไม่เปลี่ยน มันยังอยู่เหมือนเดิมไอ้กลไกรัฐโครงสร้างรัฐไทยอ่ะยังอยู่เหมือนเดิม วัฒนธรรมการเมืองก็อยู่เหมือนเดิม วงจรอุบาทก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งไปเสียเปล่าเสียประโยชน์ดังนั้นผมต้องในช่วงบรรยากาศที่เลือกตั้งกันเนี่ยก็จึงเชิญชวนให้ ตำบลทั้งหลาย ตำบลทั้งหลายนะหมู่บ้านและตำบลทั้งหลายเนี่ย คิดทบทวนกันใหม่รวมตัวกันใหม่ จัดตั้งกันใหม่ นะจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจกันขึ้นมาใหม่ นะองค์การตำบลมหาอำนาจนี่แหละคือ กลไกรัฐของประชาชนเองนะ กลไกรัฐประเภทที่หนึ่งนะ กลไกรัฐมีสองแบบกลไกรัฐประเภทที่หนึ่งคือพวกที่กินเงินเดือนขนาดนี้ก็ได้แก่กองทัพไทยข้าราชการและองค์กรอิสระ อันเนี้ยเป็นเครื่องมือของรัฐบาลอยู่ นะ แต่กลไกรัฐประเภทที่สองเนี่ยเป็นของประชาชนเป็นของคนในหมู่บ้านตำบลเนี่ยสร้างขึ้นมาเองเรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจจัดตั้งขึ้นมาเองภายในตำบลของตัวเองนะ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกลไกรัฐของประชาชน นะเป็นกลไกรัฐของประชาชนดังนั้นดังนั้นประชาชนก็จะมีกลไกรัฐของตัวเองอยู่ทุกๆตำบล แล้วองค์การตำบลมหาอำนาจจะมีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้านทุกๆตำบลจะมีเงินเข้ามาหนึ่งร้อยล้าน ทีนี้เงินจะเข้ามาหนึ่งร้อยล้านได้เนี่ย ก็จะต้องมาจากประชาชนเนี่ยแหละครับประชาชนที่มีบัตรประชาชนนี่แหละครับ แทนที่ท่านจะไปเลือกท่านใช้บัตรประชาชนเนี่ย อ้าวไปเลือกเข้าคูหาเลือกเลือกตั้ง ท่านเลือกไปแล้วท่านก็กลับมามาที่บ้านมานั่งดูเขาเล่นเกมการเมืองกันต่อ แล้วก็ เซ็งปวดหัวพูดง่ายมัน เอ้ยเสียของเสียเวลาเสียโอกาส ทำไมประเทศเป็นอย่างนี้ท่านก็ต้องนั่งบ่นแล้วก็ด่ากันในโลกโซเชียลกันอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้คนไทยแตกแยกกันเพราะว่า ไอ้ กลไกของเรามันจะต้องหามวลชนมาสนับสนุน ให้แห่แหนกันประชาชนก็เลยแตกแยกกันเป็นกลุ่มซึ่งผิดครับ ประชาชนจะต้องไม่มีแตกแยกกัน ไม่มีแตกแยกนะฮะถึงแม้จะคิดไป คนละ แนวคิด แต่ไม่ใช่เป็นแนวคิดที่เป็นฝั่งเป็นฝ่ายเป็นข้าง มีตัวตั้งตัวตีอะไรไม่ใช่ มันควรจะเป็นความต่างที่ว่า คุณเห็นต่าง เห็นต่างในเรื่องเนี้ย ซึ่งมันไม่ได้เป็นไปเกมไปเลยมันมันมันจะไม่ไปไปเกมการเมืองไง ถ้าเป็นเกมเมืองประชาชนแตกข้างเป็นข้างเป็นฝ่ายไม่ถูก อันนี้ผิดหลัก ต้องความเห็นต่างต้องเป็นความเห็นต่างในเรื่องของประเด็นนั้น กฎหมายมาตรานั้น โปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้ นะนั่นความเห็นต่างมันจะต้องเห็นต่างอยู่ใน ในในในสามอันเนี้ย ประเด็นมันประเด็นมีตั้งหลายเรื่องประเด็นอะไรที่เห็นแตกต่างกันอย่างเงี้ย โปรเจกต์เอาไหมโปรเจกต์นี้เอาไหมเอาไม่เอาก็มีเอาไม่เอา นะมาตรานี้ ดีไม่ดีเอาไม่เอามันไม่อยู่แค่นั้นเอง มันเป็นความต่างตรงนี้ มันไม่ได้เกมการเมือง ถ้าเป็นต่างตรงเนี้ยมันคุยกันได้ ถกแถลงกันได้คุยกันด้วยดี มีผู้รู้มาอธิบายแจกแจงอาจจะพอแจกแจงเข้าใจแล้วอ๋อ เอออย่างนี้อย่างนี้ก็จะเลือกมันไม่ได้เป็นเกมการเมือง แต่ถ้าแต่เพื่อคุณปล่อยให้เป็นเกมการเมืองนะ มันก็จะเป็นข้างเป็นฝ่ายประชาชนก็แตกแยกกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ดีต่อประชาชน ไม่ดีต่อประชาชน เพราะนั้น เลิกเล่นเกมการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยได้แล้วนะ เราควรที่จะ ปกครองประเทศเองเลย ดังนั้นระบบระบอบการปกครองที่ผมออกแบบนี้จะเป็นการปกครองที่ ประชาชนปกครองตนเองฮะไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองแล้วมันจบยุค จบยุคการเลือกตั้ง จบยุคตัวแทนนั่นเอง เพราะโลกยุคนี้มี ดาวเทียม มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชัน มีบล็อกเชน มี เอ ไอ สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นของไฮเทคเนี่ย ไม่หายไปจากโลกใบนี้แล้ว มันมีเหมือนกับมีป่าไม้ มีแม่น้ำ มีทะเล มีก้อนเมฆ มีระบบนิเวศเป็นฤดูกาล มันอันเดียวกันกับที่เรามี ดาวเทียม มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชัน มีบล็อกเชน มี เอ ไอ มีเหมือนเหมือนกัน ไม่หายไปจากโลกใบนี้อีกต่อไป ดังนั้นเมื่อมีสิ่งเหล่านี้แล้ว มี ดาวเทียม มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชัน มีบล็อกเชน มี เอ ไอ ก็ไม่จำเป็นต้องมีสส ไม่จำเป็นต้องมีพรรคการเมือง ไม่ต้องมีการเลือกตั้ง ไม่จำเป็นต้องมีคณะรัฐบาลเลย ไม่จำเป็นต้องมี เพราะประชาชนเนี่ย จะใช้มือถือกดบริหารในตำบลตัวเอง กดบริหารตัดสินใจภายในจังหวัดตัวเอง กดบริหารประเทศของตัวเอง กดนโยบายต่างประเทศด้วยตัวของประชาชนเอง กดจากมือถือนี่แหละครับ มันมาถึงยุคนี้แล้ว ยุคใช้มือถือแล้ว บริหารประเทศแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้สสพรรคการเมืองต่อไป ดังนั้น ในขณะที่มีบรรยากาศเลือกตั้งอยู่ขณะนี้ ผมจึงมาเสนอตัว นะด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่ออกแบบประเทศไทยใหม่ ที่เป็นมาตรฐานสูงเรียกว่า The Super Standard Thailand เป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกา เมื่อมีมาตรฐานสูงกว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาของยุโรปอเมริกาอยู่แล้ว ซึ่งมันอยู่ในรัฐธรรมนูญที่เราเขียนเนี่ยรัฐธรรมนูญเราเขียนปีหกสิบนี่ก็เอามาจากยุโรปเอามาจากเยอรมันอย่างเงี้ยเราไม่ต้องแล้ว หลายอย่างเรานำของต่างประเทศมาใช้ทั้งนั้นเอง นะคณะกรรมการนี่ก็มาจากของอเมริกา นะประเทศที่ปกครองด้วยระบอบ ประชาธิปไตยแบบมี แบบของเราแบบ kingdom เนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบของอเมริกามีคณะกรรมการมา มันมั่วกันหมดพูดง่ายมันหยิบทุกประเทศที่มีอะไรเอามาใส่หวังว่าจะดีเพราะคิดแบบศรีธนญชัยไงว่าจะดี แต่ไม่รู้หลักวิชาที่ถูกหลักวิชาที่ถูกก็คือ คุณ จะต้องใช้ specialist แล้วคุณต้องเอาแก่นของเขามาแล้วมานี่คุณต้องเอามาเป็นชุดเลยไม่ใช่เอามานี่นิดเอาประเทศนั้นหน่อยประเทศนี้น้อย อย่างเงี้ยเราทำอย่างเงี้ย เอามาเพื่อเป็นผลประโยชน์กับเจ้าของคนเขียนรัฐธรรมนูญคนที่จะสั่งให้รัฐธรรมนูญออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนอย่างไร ไอ้อย่างเงี้ยก็เรียกว่าผิดหลักนี่ก็คือเผด็จการสั่งมาสั่งเขียนมา ไม่ถูกครับเราทำผิดอยู่ รัฐธรรมนูญเราก็ แค่เริ่มต้นเราก็ผิดแล้วแค่เริ่มคิดชุดความคิดที่จะสร้างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ผิดแล้ว เพราะเราใช้รัฐธรรมนูญประเภท ประเภทเผด็จการไม่ไม่ไม่ไปใช้รัฐธรรมนูญประเภท ประชาธิปไตยอืมประเทศไทยไม่ใช้เนี่ยแค่เริ่มต้นนี่ก็ผิดแล้ว แล้วเราใช้ผิดมาตั้งเก้าสิบปีเราใช้รัฐธรรมนูญเผด็จการมาตลอด เผด็จการในแนวทางของเผด็จไอ้เผด็จการนะรัฐธรรมนูญนะ รัฐธรรมนูญมีสองแบบนะครับ แบบประชาธิปไตยกับแบบเผด็จการ เราใช้รัฐธรรมนูญแบบเผด็จการ เราไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญแบบประชาธิปไตย เหตุที่ไม่ใช้ก็เพราะว่าหลักการใช้รัฐธรรมนูญแบบประชาธิปไตยมันต้องใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปี มันไม่มีคณะไหนที่ยึดอำนาจแล้วมันรอไง ก็เพราะนี่แหละเพราะมันไม่มีเจตนาที่มาสร้างประชาธิปไตยไง มันมีแต่เจตนาจะมายึดอำนาจล้มล้มอีกฝ่ายหนึ่งฉันขึ้นปกครองเว้ยปกครองแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉันก็รีบปกครองทำเป็นออกนิติรัฐสั่งไปเลยในรัฐธรรมนูญปกครองเลยเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วมันจึงไม่มีเวลาที่จะมาสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนไงเพราะการสร้างประชาธิปไตยมันใช้เวลาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีอ่ะ เพื่อฝึกหัดประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยตัวเองเป็นอย่างมืออาชีพเป็นใช้เป็น แบบนี้ต่างหากยิ่งถูกหลักวิชาแต่ไม่มีคณะไหนทำเมื่อไม่มีคณะไหนทำประเทศก็เลยอยู่ภายใต้ เผด็จการมาตลอดยาวนานถึงเก้าสิบปี จนปัจจุบันนี้ เราก็ยังเหมือนเดิมเลือกตั้งไปก็เหมือนเดิมเพราะกลไกรัฐมันไม่เปลี่ยน เท่ากับท่านเลือกคนดีคนเก่งเข้าไปถูกกระทืบ ถูกกระทืบ โดยวงจรอุบาทประเทศไทยนี่แหละ มันยังอยู่โครงสร้างรัฐ มันยังอยู่กลไกรัฐ อุบาทมันยังอยู่ เลือกคนดีคนเก่งเข้าไปก็ให้เขาลำบากลำบนเลือกไปทำไม แทนที่ท่านจะ ท่านต้องเลือก กลไกรัฐใหม่ไง กลไกรัฐท่านต้องเลือกกลไกรัฐใหม่เลือกระบบระบอบใหม่ ที่มันเป็นกลไกรัฐที่ดีอ่ะ ท่านต้องเลือกอันนี้ต่างหากก่อนก่อนที่จะไปเลือกคนมาใช้กลไก ท่านต้องเลือกโครงสร้างเลือกกลไกรัฐที่ดีก่อนแล้วจึงไปเลือกคนมาใช้ ไอ้กลไกนี้จึงถูกต้องแต่ตอนนี้กลไกรัฐของเรามันเพี้ยนอยู่ เพราะนั้นเราเลือกตั้งไปเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนกลไกรัฐมันก็เหมือนเดิมท่านเลือกไปก็เสียเวลาด้วยเสียโอกาสแล้วก็ทำให้คนดีมันเข้าไปเผชิญอุปสรรค ขวากหนามแล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาประเทศได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเข้าไปก็ไปต้องเสียเวลาไปต่อสู้กับไอ้วิชามารของไอ้พวกกลไกรัฐประเภทที่มันผิดเพี้ยนของประเทศที่มันดำรงอยู่ แบบนี้จึงจะเป็นการแก้ปัญหาถูกต้องคือยกเลิกไม่ใช้ ท่านก็ใช้บัตรประชาชนนั่นแหละมาเลือกกลไกรัฐใหม่โดยการ เลือกที่ลัทธิ เราไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญแล้วเพราะเราใช้มากันโอ้โหเก้าสิบปีมันนานแล้วใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ นะเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมาตลอดเลย ใช้กลไกรัฐของลัทธิรัฐธรรมนูญประเภทที่ผิด มาตลอดเพราะฉะนั้นต้องไปเปลี่ยนไปใช้กลไกใหม่ ก็ต้องใช้ลัทธิใหม่เรียกว่าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นครอบครัวไทยอ่ะ ที่เป็นชาวพุทธ นะส่วนศาสนาอื่นก็ไม่ต้องกังวล ท่านก็มีเหมือนเดิมศาสนาเดิมแต่แต่ท่านสิ่งที่ท่านได้คือ ท่านต้องท่านต้องบอกว่าท่านโชคดีที่อยู่ในประเทศพุทธ นะโชคดีนะอยู่สบายเลยนะแถมได้อำนาจแห่งรัฐโอ้เป็นรัฐไปตลอดกาลนะแต่มีทุนสำรองจะได้ทุนสำรองอีกคนละสี่ถึงสิบหกล้านบาท ซึ่งถ้าท่านไปอยู่ในศาสนาท่านที่เป็นรัฐ ท่านก็ไม่ได้อย่างนี้หรอกในประเทศที่เป็นศาสนาของท่าน นะเพราะนั้นอยู่กับประเทศพุทธเนี่ยถือว่าท่านโชคดี เพราะนั้นก็มันไม่น่าจะเป็นปัญหา ไอ้ที่จะเป็นปัญหาไอ้ ประเทศไทยจะเป็นรัฐพุทธ นะ ใครถ้าคิดจะทำให้มันเป็นปัญหาก็ไม้ตีหัวหน่อย เคาะกระบาลหน่อยให้ว่าเอ้ยเขาอยู่กันมาตั้งนานแล้ว เขาอยู่กันมาไม่มีปัญหาเลยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วจนบัดนี้แล้วเขาก็ยังอยู่กันเป็นปกติ อยู่ๆมันมาสร้างปัญหาขึ้นเอาไม้ตีหัวมันหน่อยสมองมันจะได้กลับมาเป็นปกติ นะ เพราะการที่เป็นรัฐพุทธก็คือมันชัดเจนอยู่แล้วประเทศไทยมันเต็มไปด้วย ชาวพุทธแต่แต่ชาวพุทธ ยังยังใช้ระบบระบอบการปกครอง ที่พระพุทธเจ้าแนะนำไม่เป็นสักที ยังไปใช้แบบอัตตาธิปไตยกับโลกาธิปไตยอยู่ ซึ่งมันเป็นการปกครองแบบ เสือกับจระเข้ท่านหนีเสือก็ปะจระเข้หนีเผด็จการก็มาเจอนายทุนหนีนายทุนก็ไปเจอเผด็จการสลับกันไปมาไปมาอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เป็น เป็นผู้เป็นผู้มีเป็นฟรีแลนเซอร์เป็นดารงดาราเวลาไปเชียร์ฝ่ายรัฐบาลอ่ะสักสักพักก็ผิด เออมาเชียร์ข้าง ข้างเอกชนพลเมืองอ้าวมันก็ผิดอีก ก็ก็ต้องบอกว่ามันผิดทั้งคู่อ่ะผิดทั้งคู่โดยท่านไม่รู้ตัวเพราะทั้งคู่มันอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญที่ผิดมันอยู่ภายใต้รัฐเผด็จการ มันผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นท่านอยู่ฝ่ายไหนก็ผิดหมด นอกจากท่านต้องมาอยู่ที่นี่ ฝ่าย ฝ่ายสายกลางคือระบอบธรรมาธิปไตยของพระเจ้าเนี่ย จึงจะถูก เพราะมันคือตัวตนประเทศไทยที่แท้จริงไง เพราะเราจะปกครองด้วยระบอบ ประชาธิปไตยชั้นสูงอ่าเป็นการปกครองแนวทางพุทธ นะแล้วระบบการค้าก็เป็นการค้าแบบพุทธเพราะเราใช้เศรษฐีพุทธ ใช้สูตรเศรษฐีพุทธอุอากาสะที่พระเจ้าได้ให้มา มาสร้างเป็นระบบการค้าใหม่ อ่าแล้วก็บวกกับ การสร้างเวล ของผมก็จะทำให้ สูตรของพระเจ้าเข้มแข็งขึ้นเป็นจริงขึ้น ร่วมโลกร่วมยุคสมัยนี้ได้แล้วก็เป็นระบบการค้าใหม่ของโลกไปเลย อย่างเงี้ยเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ก็มาอธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจว่าที่นี่ กำลังสร้างประเทศไทยใหม่ ที่เป็นประเทศไทยตัวจริง ชาวบ้านคนหนึ่ง ได้คิดค้น ระบบระบอบการปกครองใหม่ นะ ออกมาได้มีมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกา จึงเป็นภูมิปัญญาที่สูงกว่ายุโรปอเมริกาเป็นมาตรฐานที่สูง ซึ่งควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุน จากทุกๆสาขาอาชีพในประเทศนี้ว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมีระบบระบบการปกครองของเราได้แล้ว นะแต่สิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดในชุมชนก็คือโรงเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัย นะเพราะเป็นแหล่งให้ความรู้ก็ควรที่จะตื่นตัวก่อนดังนั้นผมจะเน้นมาที่โรงเรียน วิทยาลัยและมหาวิทยาลัยและนักศึกษาให้ตื่นตัวในตำบลนั้น นะตื่นตัวก่อน นะแล้วก็ให้คนในตำบลนั้นอ่ะ ที่เป็นจิตอาสาของ ชุมชนนะก็มาร่วมด้วยนะจิตอาสาชุมชน นะที่นี่ ที่นี่ทำเพื่อสร้างกิจดาพินิหารในยุครอสิบ เพราะเราเพราะเราเกิดในยุครอสิบเพราะนั้นมันจะทำให้เกิดยุครอสิบกลายเป็น ได้กิจดาพินิหารนั่นเองเพราะนั้นก็ จิตอาสาชุมชนก็มาร่วมได้เลย ส่วนจิตอาสาอื่นๆเช่นอสมก็มาร่วมได้เพราะว่าประเทศก็ป่วย ติดเชื้อไวรัสเผด็จการไทยดิกเก้าสิบเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับ นะเพราะนั้นอสมก็ต้องมาดูแลร่างกายประเทศนอกจากดูแลร่างกายคนแล้ว ก็ต้องดูแลร่างกายประเทศดังนั้นขอเชิญอสมรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นอสมมหาอำนาจนะอสมมหาอำนาจนะครับเพื่อที่จะ อบรมประชาชน ให้เรียนรู้ว่าเออการจะ สร้างภูมิต้านทานของของประเทศให้แข็งแกร่งแข็งแกร่งทำอย่างไรท่านก็มาเรียนรู้ในคลิปวิดีโอของแอดธรรมใจก็จะกลายเป็นติวเตอร์เพื่อเพื่อไปอธิบายให้ลูกบ้านได้เข้าใจอย่างเงี้ย แล้วก็รับเงินไป สองล้าน นะ ตำบลหนึ่งอ่ะได้สองล้านเพราะฉะนั้นอสมในตำบลนั้นมีกี่คนอ่ะรวมตัวกัน ทำงานก็ ทำงานหลังจากที่คืองานกลางวันเนี่ยท่านท่านเป็น เหมือนเป็นข้าราชการอ่ะ ทั้งครูโรงเรียนทั้งทหารเหมือนกันนะใครที่เป็นข้าราชการเนี่ยกลางวันอ่ะท่านถือบัตรข้าราชการทำงานจบแล้วห้าโมงเย็นก็จบหมดแล้ว นะเพราะหลังจากห้าโมงเย็นเนี่ย ท่านก็ถือบัตรประชาชนเพราะท่านมีสองบัตรนะครับบัตรข้าราชการบัตรประชาชนไอ้บัตรประชาชนนะครับ สตาร์ทห้าห้าโมงเย็นอ่ะเพราะฉะนั้นห้าโมงเย็นโรงเรียนก็ต้องเปิด อบรมประชาชนละแวกนั้นในตำบลนั้นมาเรียนรู้หลักประชาธิปไตยชั้นสูงของพระพุทธเจ้า เพื่อสร้างภูมิสร้างภูมินะฮะให้แข็งแรงแข็งแกร่ง ให้ขับไล่ เชื้อเผด็จการมันออกไปจากประเทศไทยนะเมื่อประชาชนได้อบรมภายในโรงเรียนอบรมมีความรู้เป็นโสดาบันธิปไตยแล้วเนี่ย ก็เท่ากับมีภูมิแล้วภูมิแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็จะขับไล่ไอ้เชื้อไวรัสเผด็จการไทยดิกเก้าสิบออกไปจากประเทศไทยมันก็จะไม่มี การเลือกตั้งเลือกตั้งไม่พึ่งพาสสพรรคเมืองแล้วกลายเป็นประชาชนขึ้นเวทีก็จะมีเวทีของแต่ละตำบลจัดขึ้นมาเรียกว่าเวที ศิลปะแห่งการใช้อำนาจธิปไตยนั่นเองทุกคนขึ้นไปบนเวทีนั้นที่จะเป็นงานศิลปะ ศิลปะไม่ว่าท่านจะเป็นร้องฉ่อยร้องหมอลำร้องลิเก หรือมาเต้นแดนซ์นะหรือโต้วาที อ่ะหรือจัดภาพประกอบมี sculpture อะไรเงี้ยแล้วแต่เด็กนักเรียนมาแสดงอะไรล้วนจะเป็นศิลปะทั้งนั้น ศิลปะแห่งการใช้อำนาจธิปไตยคือเป็นศิลปะที่จะสะท้อน การที่ประชาชนมีจุดยืนที่จะใช้การปกครองแนวทางพุทธเป็นระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง นี่คือศิลปะการใช้อำนาจธิปไตย เพราะประชาชนมีอำนาจธิปไตยอยู่ตัวอยู่ที่บัตรประชาชนอะ แต่ท่านไม่ได้ ใช้นี่ครับไม่ได้ทำ ท่านได้จะเดินไปเข้าคูหาแล้วก็อ่ะเอาโจรที่สูตรเบอร์นั้นเบอร์นี้เอาไป ฉันก็ไม่รู้เลือกเบอร์ไหนก็มั่วๆเลือกเลือกไป เป็นอย่างนั้นอ่ะหรือไม่ก็เลือกเพราะว่าไอ้คนนี้พูดเก่งถูกใจหน้าตาหล่อจบเมืองนอกเมืองนอกก็เอาเอาไป ก็เลือกไปด้วยอารมณ์ง่ายๆอย่างเงี้ย เพราะนั้นต่อไปนี้ ไม่ทำแบบเดิมแล้ว นะท่านเอาบัตรประชาชนของท่านนี่แหละครับอำนาจธิปไตย เลือกตัวเองเลือกตัวเองคราวนี้เลือกตัวเอง นะเลือกตัวเองไปเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลย แล้วเลือกทีเดียวนี่ยาวนานตลอดชีวิตแต่ถ้าท่านยังไปเลือกพรรคการเมืองอยู่ ท่านจะเลือกมันทุกๆสี่ปีอ่ะ ท่านทำโง่ๆไปอีกทำไมอ่ะมันซ้ำอีกแล้วก็ทุกสี่ปีต้องมาเลือกพวกนี้อีก ไม่ต้องแล้วจบได้แล้วเกิดปัญญาได้แล้วเป็นโสดาบันธิปไตยก็ได้แล้ว นะ เพราะเราจะสร้างประเทศไทยใหม่เหมือนที่โบสถ์นี้กำลังก่อร่างสร้าง เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชาวไทยทั้งหลายนะครับ มาร่วมกัน ก่อร่างสร้างระบบระบอบการปกครองใหม่นะของพระพุทธเจ้านะฮะ นะเพื่อที่ท่านจะได้เป็น โสดาบันธิปไตยกันทุกๆท่านนะครับ นะอย่าลืมนะฮะตั้งอกตั้งใจที่จะเป็น โสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนะครับ เพราะนั้น ทุกคนเป็นได้ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็เป็นได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง นะครับเรามาปกครองตนเองดีกว่าดีกว่าที่จะไปใช้พวกนักการเมืองมันจบยุคของมันไปเลยไม่มีการใช้บริการตัวแทนพรรคการเมืองอีกต่อไปละกลายเป็นประชาชนมาปกครองประเทศเอง นี่คือคนไทยตัวจริง ถ้าถ้าเป็นคนไทยตัวจริง ท่านจะต้องแสดงจุดยืนว่าไม่เป็นทาสแล้ว ศักยภาพฉันที่มีอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้เป็นทาสนะฉันเป็นไทยแล้วเป็นคนไทย ด้วยการติดธง ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง ธงระบอบประชาธิปไตยสูงนี้ต่อไปจะเป็นธงชาติครับเป็นธงชาติที่ประชาชนเป็นผู้ที่ปฏิวัติประเทศเปลี่ยนแปลงประเทศเอง โดยการส่งใบแสดงเจตจำนงเอาบัตรประชาชนวางในใบแสดงเจตจำนงส่งมาทุกๆคนส่ง ทุกคนต้องทำ นะต้องทำต้องส่งนะส่งมาแล้วให้ทะลุสี่สิบล้านใบ ส่งไปที่กระบวนกู้ชาติประจักษ์สองกระบวนกู้ชาติสองนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญตกไปเลย เราก็จะได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนะฮะ ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง ที่เป็นการปกครองแนวทางพุทธนั่นเองนะครับขอเชิญทุกท่านเดินเส้นทางอริยประเสริฐนี้กับแอดธรรมาธิปไตยเป็นชาวบ้านที่มีภูมิปัญญาสูงระดับโสดาบันธิปไตย และได้คิดค้นมาตรฐานใหม่ขึ้นมาเรียกว่า The Super Standard Thailand นำมาใช้ในการปกครองประเทศใหม่ เป็นต้นแบบแก่โลกขอเชิญชาวไทยทุกท่านตื่นตัวครับ และโรงเรียนทุกโรงเรียน มหาลัยทุกมหาลัยปลุก ชาวบ้านแถวๆนั้นตื่นรับรู้ครับ แล้วก็รับเงินค่าปลุกประชาชนไปด้วยที่นี่เตรียมไว้ให้ละเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็เชิญเข้าเรียนรู้คลิปอื่นเป็นตอนไปครับ ผมแอดธรรมานุจายินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ